ทุกคนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่อย่างแรกที่คุณต้องทำไม่ใช่เปลี่ยนคนอื่น หรือสถานการณ์แต่คือยอมรับความจริง นี่คือเก้าความจริงที่คุณต้องยอมรับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ได้จริงๆ หนึ่ง ไม่มีใครมาช่วยคุณตลอดไป คุณต้องเป็นคนที่ช่วยตัวเองได้ ถึงจะไปได้ไกลคนรอบตัวอาจช่วยคุณได้บางครั้งแต่สุดท้าย คุณต้องเป็นคนที่ช่วยตัวเองให้ลุกขึ้น เพราะชีวิตคุณคือความรับผิดชอบของคุณเอง สอง ไม่มีวันไหนที่พร้อมจริงๆ ถ้ารอให้พร้อม คุณจะไม่ได้เริ่มเลย ถ้าคุณรอให้พร้อมก่อนเริ่ม คุณจะไม่มีวันเริ่ม ความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากความพร้อม แต่มันเริ่มจากความกล้าที่จะเดินทั้งที่ยังกลัว สาม ล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่มีใครประสบความสำเร็จ โดยไม่เจ็บมาก่อนทุกคนที่ประสบความสำเร็จ เคยล้มจนอยากเลิกมาแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาไปต่อคือ เขาไม่ยอมแพ้ สี่ คนบางคนไม่เคยเชื่อในตัวคุณเลย และคุณก็ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาเชื่อคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาอนุญาตให้คุณสำเร็จจงเชื่อในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อคุณเลย
ห้า
ความฝันจะไม่มีค่า ถ้าไม่มีการลงมือ แค่คิด แค่พูด ไม่พอ ต้องทำพูดเก่งแค่ไหนก็ไม่ช่วย เพราะสิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คือการลงมือ
หก
เวลาไม่รอใครสิ่งที่คุณผลัดไว้กำลังทำให้คุณห่างจากชีวิตที่อยากได้ถ้าคุณยังผลัดวัน โอกาสก็จะค่อยๆหายไป ใช้วันนี้ให้คุ้มที่สุด เพราะคุณไม่มีวันได้วันเดิมกลับมา เจ็ด ไม่มีเส้นทางลัดที่ยั่งยืน ทุกความสำเร็จที่แท้จริง ใช้ความพยายามสร้างขึ้นมาความสำเร็จจริงๆ ใช้เวลาใช้ความอดทนสิ่งที่ได้เร็วเกินไป มักอยู่กับเราไม่นาน แปด บางอย่างมันไม่แฟร์และคุณต้องอยู่กับมันให้ได้ โลกไม่ได้ยุติธรรมเสมอ แต่คุณเลือกจะไม่แพ้ได้โลกนี้ไม่แฟร์เสมอ แต่คุณเลือกได้ว่าจะยอมแพ้ หรือจะปรับตัวแล้วเดินต่อ เก้า สุดท้ายไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย ถ้าคุณไม่เริ่มเองแรงบันดาลใจอาจช่วยเริ่มแต่การลงมือทำจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเปลี่ยนได้ไหม ฟังดูอาจเจ็บแต่มันคือความจริง และเมื่อคุณยอมรับได้ทั้งหมดนี้ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เพราะแค่เชื่อคุณก็ไปต่อได้